องเอ้ย ข้อยก็บ่ไปหัวซาเขาดอกมีแต่ข้อยล่ะส่งเงินให้ลูกใช้ เขาบ่ได้ส่งให้ข้อยใช้เดะมีแต่ข้อยส่ง ได้เงินมาข้อยก็ส่งให้ผู้นั้นผู้นี้ จักข้อยสิเก็บไว้เฮ็ดอิหยังข้อยก็เฮ็ดเผื่อลูกเผื่อหลานเนาะ เก็บไว้ซะข้อยกินผู้เดียวเนาะ <laughs> ได้มาข้อยก็ส่งให้ลูกเบิดพี่น้องเอ้ยข้อยบ่ยังดอก ข้อยก็เหลือไว้แต่พอไว้กินเท่านั้นล่ะ เหลือเงินไว้ใช้ไว้กินจ่งให้ แม่ให้หลานเบิดข้อยบ่ได้ยังดอกเงินข้อยก็ได้ ได้มาข้อยก็บ่ยัง หาเงินให้ลูกให้หลานคักคัก มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ ข้อย <laughs> ขนเงินมาข้อยว่าสิมารีวิวเงินแหม อั่นข้อยเอากองไว้แล้วข้อยก็หลับคา บัดทีนี้ตื่นขึ้นมา เอ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ข้อยตื่นตีห้าเนาะมื้อเช้า ข้อยฟ้าวโหลดคลิปลง ฟ้าวโหลดคลิปลงข้อยลืมเฮ็ดคลิปมื้อวานเฮ็ดไว้ข้อยก็บ่ได้ลง ข้อยลืมมื้อวานนี้ข้อยงานหลายเทิงเฮ็ดแล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลานำ ยามมื้อคืนกลับมาข้อยก็อยากนอนเทิงข้อยรีดผ้า พอ อั่น รีดผ้าไปรีดผ้ามาไปอาบน้ำมา โอ๊ยคือเป็นอยากนอนแรงแท้น้อเทิงหาวเทิงขึ้นไลฟ์ มื้อคืนนี้ก็เลยบ่ได้จอดไลฟ์ไว้เบิดคืนเลยบ่ได้จอดไว้เบิดคืนเพราะว่าข้อยอยากนอน นอนหลับ อั่นตื่นตีห้าจั่งค่อยได้มาโหลดคลิปลงอันนั้น จั่งค่อยได้เก็บของใส่อันนั้นน่ะเบิ่งแหน่อั่น เตียงข้อยรกกะด้อข้อยยังนอนได้อยู่ <laughs> ความข้อยอยากนอนหลาย <laughs> เตียงเตียงรกปานใดข้อยก็ขดลงนอน <laughs> ซุเที่ยข้อยสิเคลียร์อันนั้นอันนี้จนว่าข้อยปวดหัวเข่าเบิด <laughs> นอนขดหลาย <laughs> ขดคักขดแหน่หลายโอ๊ยพี่น้องเอ้ยจั่งเป็นตาหน่ายแรง อาบน้ำมาแล้ว อยากที่แรกว่าสิอั่นเฮ็ดคลิปแล้วก็สิขึ้นไลฟ์ไว้จักหน่อยสิเปิดไลฟ์ไว้พะนะ โอ๊ย บ่ไปตามเป้าเลย ความอยากนอนหลายหมูบลงเทื่อเดียวหลับ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอัครพลขอบคุณหลายๆเด้อ อัคคพลขอบคุณหลายๆเด้อคุณอัคคพล โอ้ยชื่อเพิ่นก็แม่นยากแรงซะเด้อ คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้ข้าแฮ่งลิ้นอั่นแข็งอยู่ ลิ้นข้อยแข็งซะบ่ข้อยบ่ค่อยนั่นตั่ว ข้อยเว้าไทยก็บ่คล่องคือลุงมิตรดอกลุงมิตรเลาเว้าไทยคล่องจนเลาเว้า เลาเว้าภาคอีสานจนเลาสิเว้าบ่ได้แหม อั่นยามเลาเว้าไทยยังม่วนกว่าเลาเว้าภาคอีสานเดะ เลาเว้าภาคอีสานยังเสียงบ่ม่วนปานกันกับเลาเว้าไทยเดะ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมืออั่นหลายแท้น้อบัดนี้เนาะ อั่น ข้อย ข้อยอันนี้ อั่น เว้าขึ้นนี่ บ่หาแต่ถามว่าข้อยอยู่จังหวัดใดเขารู้จัก ข้อยเว้าไทยบ่คล่องแม่นข้อยสิได้ผัวทางไทยก็ช่าง ลูกข้อยก็เว้าไทยเบิดซุคน แต่ว่าข้อยก็เว้านำลูกไทยอยู่ แต่ว่า อั่น สำเนียงข้อยบ่ไป ลิ้นข้อยแข็งบ่คือผู้อื่น ข้อยเป็นคนลิ้นแข็ง ลิ้นข้อยบ่อ่อน ห่าลางเที่ยเว้าก็สิบ่ถูกสระอา สระอา อั่น ลิ้นข้อยแข็งพันกัน <laughs> น้าติดเคนเลาเว้าไทยดู๋ เลาเลยลิ้นอ่อน <laughs> ข้อยเว้า ข้อยบ่ค่อยเว้าไทย ข้อยเลยลิ้นแข็ง เว้านำนายข้อยก็เว้าเป็นบางครั้งบางคราวเดะ ส่วนมากข้อยก็สิเว้าแต่ภาษาอีสานน่ะหลาย อั่น เว้ากับลูกไพร่ลูก อั่น ชายข้อยก็เว้าไทยอยู่ เว้ากับลูกชายน้อยชายใหญ่ข้อยก็เว้าไทยอยู่ มีลูกหมู่ข้อยผู้หนึ่งเนาะ เอาไปเฮ็ดงานนำกันกับลูกข้อย เขาว่า อั่น เอ้า ลูกป้าเดือนนั่น อั่น อั่น เฮ็ดงานนำกันเพิ่นก็เฮ็ดงานดีอยู่ ผิดแต่เพิ่นเว้าไทย <laughs> เพิ่นคือบ่เว้า อั่น อีสานพะนะ <laughs> แม่เขาเลยสอนให้ฟังว่า โอ้ อั่น เขา อั่น เว้าไทยแต่พ่อเขาเป็นคนไทย <laughs> จั่งค่อยรู้จัก <laughs> คือเขาว่าลูกข้อยน่ะ ลูกข้อยคนน้อยน่ะ อั่น เขาถามว่า อั่น อั่น สุ สุ ว่าซั้นว่า อั่น แม่คนจังหวัดอะไร เขาถาม ลูกข้อยเลยว่าคนจังหวัดอุดร เขาเลยว่า โอ๊ย ซำพ้อหน้าตามึงคือลาว <laughs> เขาว่า <laughs> เขาว่าให้ลูกชายข้อย <laughs> ลูกข้อยเอามาสอนให้ข้อยฟังข้อยหัวจนซักจนแง้น <laughs> ก็เลยว่า <laughs>